วันนี้พามาทำบัตรประชาชนนะทุกคน ดูทุกคน ฟักทองน่ากินน่ากิน ของเขานะเนี่ย ดู ยอด อวบมาก ดู อันนั้นไม่น่าขึงอ่ะเลย ใช่จะตัวนี้ บ้านแบบเกาหลีโบราณ
มาเขามอน่าจะจบมือเลยเนาะ
ดูน่าน่ากินมาก นึกว่าอยู่ประเทศไทยนะทุกคนนี่ ไอ้ฟักแฟง ดู โอ้ย
คุณชาย
เอาดู ดู ปลูกผักไว้น่ารักมากเลย
มาลามาลาเร็วบักนี่จังเลย
อือหือสาระแหน่ดู สาระแหน่ อาจจะแล้วก็เลยอันนั้นนะ
มันบางอะบัว
เอาบวชบ่
นี่ปลาบูมะเขือมาลา
ที่เที่ยวมากินในนี่นะ
อันนี้ทำมาเนาะ
ก็จะเนี่ย
เนี่ย
อันนี้มันจะ ดู
ปลาบัวแข็งอยู่ไหนยัง
บง ดู นึกว่าอยู่ประเทศไทยนะจ๊ะดู
ใช่
ยิ่งกว่าประเทศไทยนะประเทศไทยยังไม่เคยขยันปลูกงี้นะอยู่ประเทศไทย
ประเทศไทยไม่เคยปลูกกิน
เราไม่เคยปลูกกินนะ มาปลูกกินที่นี่นะดู
แม่มาลาหรือราเซีย
มาล่างจะคือดูจ้าละ ดูสวยมาก
ลงแล้ว
จ้าละดู อะคือยาอะคือยา อะก็จะใครมาแล้วสิเนี่ย เสร็จจะเลือก
ไม่สวย
ไม่สวยแล้วไหม
แสเจริญ
เสร็จจะเลือกคำไม่เลย ใช่ ยัง เออก็อาจจะก็เลย
มาลายากามาหือรังอาชีมาลาจีโลหือไหม
เอาเลย
就หือนี่ ให้มันนัก
อ่ะ就คือแต่จำอ่ะ
คิโน คิโนให้ดึงอ่ะซีซีแต่ยา那我们那就懂你那个ดึงอ่ะ这样吵啊，很喜欢很喜欢吵
อ๋อ ดู อ๋อไม่ใช่ของน้องหรอ
มา 啊很喜欢
แล้วเดี๋ยวพระเดี๋ยวก่อนนะพามันดูนี่อยากกับว่าสวยฮอเซ
ให้ดู อันเนี้ยของอาแต่ว่าอันเนี้ยของเขา
ฮอเซ ดูดูอันนี้มาล่าดูสิ สวยมากอันนั้นจังอ่ะ
อันเนี้ยเยอะ
ตอนอยู่ประเทศไทยยังไม่เคยปลูกกินอย่างนี้นะ จริงเงานี่เห็นไหมเขาก็เดินอีกคนน่ะ อาจจะยาเขาไหม ดูขึ้นชาติ มีสวนแค่นี้แต่มีทุกอย่างนะจ๊ะ นี่
那我婆家呗，把那就是皮，
ยิ่งกว่ายิ่งกว่าอยู่ประเทศไทยนะเนี่ยประเทศไทยยังไม่เคยขยันปลูกขนาดนี้นะ
对
ดู ยิ่งยิ่งกว่าประเทศไทยเนี่ย นะก็ดู
มาเดินอยู่จะมาก็ได้งมาเดิน มาเดินอยู่จะมา
เดี๋ยวมันมัน
งมาเดินหน้า ฟักทองลูกนี้มีมาเถอะเอาจ้ะ
อ๋อ ทำไมให้เดินมีอาปากหอเสียงอ่ะ อาปากอ๋อ เออ ตอนนี้แบบไอ้ให้เดินรอไอ้นั่นน่ะอาชอ
ยกเครือได้ฮัลโหล
เยอะไง เออเยอะเท่าๆละให้เดินรออาชอจะถามว่าจะกินใบหรือว่าจะกินผล คนนะฮะ
กินทั้งผลกินทั้งใบกินทั้งยอดมันได้ เชื่อมันจะก็อยู่จ้ะ เจ๊จี
ดู ยอดใหญ่
บอกกับมึง
เอาลูกปลาจะตัวนี้คือ เรื่องขโมยของชาวบ้านเอออันนี้มันขึ้นเองเด้อทุกคนไม่ได้ขโมยนะ อันนี้มันขึ้นเองนะ ก็เลยเอา ไม่อย่างไรถ้ามีคนปลูกนี่ไม่เอาเนอะ เดี๋ยวเขาเอาปืนมาสอย เดี๋ยวเขาเอานี่มาสอยเอา แฮก็เจอหน้านี่จะลงอ่ะ ดู ใหญ่มากเลย อาคากะโกโลสเตโจฮาเน่เด้อ หน้าขาแล้วนมานั่นยิงอ่ะแต่ละ
ฮะ
นมายิงอ่ะแต่ละ 我这多少口口去？
还有有点啊嘞，个大姐，
啊那口啊那口我嘞，
我进来呀，
我个这那个，把没一个，
看喏，阿公家里。
呃。ก็ดู 我个得着了，嗯，来，你别松表啊，搞离这过按那嘛咱面的嘞，啊，第二个不，搞怎样？啊，错，啊，第二过这呢，我呢，过咋了嘞？哎呦妈那ของกินนะทุกคน แกห่อให้ซะแบบอือ อันนี้คือที่เด็ดนะจ๊ะเด็ดด้วยกัน ฟักทองยอดฟักทอง น่ากินมากอวบใหญ่มากมากนะทุกคนนี่ แล้วก็นี่ แม้แต่นี้ก็ยังให้มาจ้ะ นี่ ให้มาเยอะมาก แล้วก็ มีอะไรอะโอ้คือเยอะอะคือ ทั้งสวนจ้ะทั้งสวนดู เยอะมาก ดูเมลอนแตงกวา มาหมดค่ะแล้วจะไปเก็บไหนละเนี่ย นี่ มาทั้งสวนจ้ะบอกแล้วมาทั้งสวน นี่ มาทั้งสวนนะจ๊ะ แล้วอีฉันจะกินอย่างไร คือมันหมด นี่ มาทั้งสวนจ้ะ อืม มีทุกอย่างนะ มีทุกอย่าง ดูแม้แต่นี่ แต่แล้วนี่ฟักทองโอมาทุกอย่างจ้ะ